ปัญหาของครอบครัวหลายๆครอบครัว ที่เกิดจากการไม่เคารพในตัวตนของลูก เป็นปัญหาใหญ่นะครับ การไม่เคารพในตัวตนของลูก นั่นก็คือการไม่เห็นในคุณค่า การไม่เห็นในสิทธิของลูกๆ สิ่งที่ลูกๆเราเก่ง รัก ชอบ ถนัด แล้วก็มีความสุข การไม่ทำหน้าที่ส่งเสริม ผลักดันให้ลูกๆได้เรียนรู้ การไม่ดูแล การไม่รับผิดชอบ ในตัวตนของลูก อย่างที่ลูกเป็น แต่พุ่งเป้าไปที่ให้ลูกๆต้องทำ ต้องมี ต้องได้ ต้องเป็น อย่างที่ตัวเองต้องการนะครับ มันสร้างความเสียหายกับลูกๆได้พอสมควรเลยนะครับ สิ่งแรกเลยคือลูกๆจะสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไป สูญเสียความภาคภูมิใจในตัวตนของตัวเอง ลูกๆหลายคนถึงขั้นต้องสูญเสียสุขภาพจิต เพราะมีความกลัวว่าจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ผิดหวังอยู่ตลอดเวลา บ่อยครั้งที่เมื่อเรื่องราวมันเสียหายถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะต้องพังลงด้วย เด็กๆมองความหวังดีของพ่อแม่เป็นความเห็นแก่ตัว เด็กๆมองความทุ่มเทของพ่อแม่เป็นความกดดัน เป็นการบังคับ เป็นการเรียกร้องนะครับ การกลับเข้าอยู่ในสังคมของเด็กๆก็จะมีปัญหา โอกาสที่เขาจะทำร้ายตัวเองทั้งทางร่างกาย ทางความคิด และก็จิตใจก็จะสูงนะครับ พัฒนาการด้านต่างๆก็จะบกพร่องนะครับ การเคารพในตัวตนของเด็กๆ การเห็นคุณค่าในตัวตนของเด็กๆ ได้พัฒนาตัวเองในสิ่งที่ตัวเองเก่ง รัก ชอบ ถนัด แล้วก็มีความสุข ได้ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด เป็นเรื่องใหญ่ มีความสำคัญที่พ่อแม่จะต้องเรียนรู้ แล้วก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ การสร้างลูกให้เป็นคนเก่งคนดีที่สงบเย็นและเป็นประโยชน์ เป็นบุญใหญ่ของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ และเป็นบุญใหญ่ของแผ่นดิน ที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ไปด้วย สาธุครับ